เมื่อไรก็ตามประวัติศาสตร์ของโลกไม่ได้ขาดการโจรกรรมที่สะท้อน ให้เห็นถึงความโหดร้าย และความฉลาดของมนุษย์ จากการปล้นที่เหมือนออกมาจากภาพยนตร์ในเม็กซิโกซิตี้จนถึงการบุกโจมตีพระราชวังในเยอรมนีที่วางแผนได้อย่างแน่นอน และต่อไปนี้คือบางส่วนของเหตุโจรกรรมที่ห้าวหาญมากที่สุดในประวัติศาสตร์ การปล้นแห่งศตวรรษที่เม็กซิโก ในคืนวันคริสต์มาสอีฟปี 1985 ขณะที่ชาวเม็กซิกันส่วนใหญ่กำลังใช้เวลารวมกับคนที่รักชายสองคนกำลังคลานผ่านช่องระบายอากาศเพื่อบุกเข้าไปในพิพิธภัณฑ์มานุษยวิทยาแห่งชาติ ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองหลวงของประเทศ พวกเขาขโมยโบราณวัตถุก่อนยุคโคลัมบัสมากกว่า 100 ชิ้น ซึ่งไม่อาจประเมินมูลค่าได้ทั้งหมดเป็นงานศิลปวัฒนธรรมมายาและซาโปเตก และหนึ่งในนั่นคือหน้ากากหยกแห่งความตายของกษัตริย์ปาคาลแห่งอารยธรรมมายา การโจรกรรมครั้งนี้ทำให้เจ้าหน้าที่ถึงกับงุนงงในช่วงแรก พวกเขาเชื่อว่าเบื้องหลังการขโมย ต้องเป็นขบวนการลักลอบขนงานศิลปะที่เป็นพวกมืออาชีพแต่ในที่สุดก็เปิดเผยว่าคาร์ลอส แปเชส และรามอน ซาดินาสองนักศึกษามหาวิทยาลัยวัย 21 ปีคือผู้อยู่เบื้องหลังการโจรกรรมครั้งนี้พวกเขาใช้เวลาเตรียมการนานกว่า 6 เดือน ด้วยการไปเยี่ยมชม พิพิธภัณฑ์มากกว่า 50 ครั้งเพื่อศึกษาระบบรักษาความปลอดภัย จนกระทั่ง 4 ปีต่อมาในเดือนมิถุนายน 1989 ตำรวจจึงพบโบราณวัตถุบางส่วนที่ถูกขโมยอยู่ในครอบครองของแปเชส และพบว่าชายคนนี้เคยพยายามขายงานที่ขโมยมาได้บางชิ้นให้กับเจ้าพ่อค้ายาเสพติดในเมืองอากาปุลโก ด้วยสุดท้ายคาร์ลอส แปเชส ถูกจับกุมแต่รามอน ซาดีนาผู้เป็นคู่หูร่วมก่อเหตุของเขาสามารถหลบหนีไปและยังคงหลบซ่อนตัวอยู่จนถึงทุกวันนี้ ขุมทรัพย์ที่สูญหายไปของบอสตัน ในช่วงเช้ามืดของวันที่ 18 มีนาคม 1990 ชายสองคนที่ปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนครบอสตันกดกริ่ง ที่พิพิธภัณฑ์อิซาเบลล่าสจวตกาดเนอร์ โดยอ้างว่าพวกเขามาตรวจสอบเหตุรบกวน เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยวัยหนุ่มที่ไม่ทันระวังจึงเปิดประตูให้พวกเขาเข้าไปและพิพิธภัณฑ์ก็กลายเป็นสถานที่เกิดเหตุอาชญากรรมภายใน เวลาไม่กี่นาทีต่อมา เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยถูกมัดและปิดปากไว้ในห้องใต้ดิน ขณะที่คนร้ายลงมืออย่างรวดเร็ว และสามารถขโมยผลงานศิลปะชั้นครูจำนวน 13 ชิ้นภายในเวลาเพียง 81 นาทีงานศิลปะที่ถูกขโมยไปนั้นประเมินว่ามีมูลค่ารวมกันราว 500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ราว 16,000 ล้านบาท เช่นผลงานของศิลปินยุโรปชื่อดังอย่างแอดการ์ เดอกา เอโดมาแนและภาพวาดทิวทัศน์ทะเลเพียงชิ้นเดียวของแรมบรันต์ที่มีชื่อว่า The Storm on the Sea of Galilee พระคริสต์ผจญพายุในทะเลกาลิลี จนถึงทุกวันนี้คดีนี้ยังไม่สามารถคลี่คลายได้และการสอบสวนยังคงดำเนินต่อไป โดยทางพิพิธภัณฑ์เสนอเงินรางวัล 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ราว 320 ล้านบาท สำหรับข้อมูลที่นำไปสู่การตามคืนผลงานศิลปะที่ถูกขโมยไป โดยข้อมูลบนเว็บไซต์ของพิพิธภัณฑ์ ระบุว่า นี่คือเงินรางวัลที่สูงที่สุดเท่าที่เคยมีการเสนอมาโดยสถาบันเอกชน งานโจรกรรมเพชรแห่งเดรสเดน ในความมืดก่อนรุ่งสางของวันที่ 25 พฤศจิกายน 2019 เกิดไฟไหม้ใกล้กับปราสาทเดรสเดนประเทศเยอรมนีขณะที่ไฟฉุกเฉินกระพริบ และระบบไฟฟ้าขัดข้องมีเงาร่างเคลื่อนไหวอย่างมีเป้าหมาย และภายในเวลาไม่กี่นาทีกลุ่มโจรก็เล็ดลอดผ่านทางหน้าต่างเข้าไปยังพิพิธภัณฑ์กรีนโวอันเก่าแก่แหล่งขุมทรัพย์ของพระเจ้าออกุสต์ที่สองผู้แข็งแกร่งผู้ดำรงตำแหน่งผู้คัดเลือกแห่งแซกโซนีในศตวรรษที่ 18 ซึ่งเก็บรักษาอัญมณีและเพชรล้ำค่าหลายร้อยชิ้น คนร้ายจุดไฟขึ้นด้วยระเบิดที่ทำขึ้นเองเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากนั้นตัดลูกกรงหน้าต่างออกมา โดยใช้เครื่องตัดโลหะเป้าหมายของพวกเขาคือสมบัติของราชวงศ์จากศตวรรษที่ 18 ถึง 19 จำนวน 21 ชิ้น โดยของที่ถูกขโมยไปนั้นมีตั้งแต่ดาบพิธีการอินทรธนูประดับเพชรมงกุฎหรือรัดเกล้า และกระดุม ซึ่งทั้งหมดประดับด้วยอัญมณีค่ารวมกว่า 4,300 ชิ้น แก๊งคนร้ายซึ่งเป็นครอบครัวอาชญากรรมจากกรุงเบอร์ลินลงมือปฏิบัติการภายในเวลาไม่ถึง 10 นาทีการหลบหนีของพวกเขาถูกวางแผนไว้อย่างรอบคอบเช่นเดียวกับการเข้าโจรกรรมโดยพ่นโฟมจากถังดับเพลิงทั่วห้องเพื่อกลบหลักฐานก่อนหลบหนีด้วยรถยนต์ยี่ห้ออดี้จากนั้นนำรถไปทิ้งไว้ในลานจอดรถและจุดไฟเผาก่อนหลบหนีกลับไปยังกรุงเบอร์ลิน ในปี 2023 ชาย 5 คนถูกตัดสินว่ามีความผิดและได้รับโทษจำคุกระหว่าง 4-6 ปีส่วนอัญมณีจำนวนหนึ่งรวมถึงดาบที่ประดับด้วยเพชรถูกกู้คืนมา โดยไม่ได้รับความเสียหายอย่างไรก็ตาม ยังมีชิ้นงานบางส่วนที่ยังคงสูญหายรวมถึงเพชรหายากที่เรียกว่า White Stone แห่งแซกโซนี White Stone of Saxony ซึ่งมีมูลค่าถึง 12 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ 384 ล้านบาท คลังอัญมณีแห่งชาติของอิหร่าน คลังอัญมณีแห่งชาติของอิหร่านอยู่ลึกลงไปใต้ถนนของกรุงเตหะรานภายใต้ประตูเหล็ก และการเฝ้าระวังของเจ้าหน้าที่ติดอาวุธอย่างแน่นหนาสถานที่แห่งนี้รวบรวมคอลเลกชันต่างๆของราชวงศ์ซาฟาวิด อัฟชาริด กอยา และปาลาวีในช่วงหลายศตวรรษที่ผ่านมาอันประกอบด้วยอัญมณีค่าและเครื่องราชกุฏภัณฑ์ที่ทรงคุณค่าที่สุดในโลก ทว่าในช่วงการปฏิวัติอิหร่านปี 1979 พระเจ้าชาหลบหนีออกนอกประเทศในมกราคม หลังจากเกิดการประท้วงต่อต้านระบอบของเขาอย่างรุนแรงต่อเนื่องหลายเดือนอัญมณีเหล่านั้น เคยถูกหวั่นเกรงว่าจะสูญหายไปในช่วงเปลี่ยนผ่านอำนาจอันโกลาหล จนกระทั่งยาตอลเลาะห์โคไมนีเดินทางกลับมายังอิหร่าน ในเดือนกุมภาพันธ์ก่อนจัดตั้งสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านในเวลาต่อมา อย่างไรก็ตามการตรวจสอบในภายหลังยืนยันว่าคลังสมบัติทั้งหมด ยังคงอยู่ครบถ้วนในตู้นิรภัยภายใต้การป้องกันด้วยแผ่นกระจกกันกระสุนที่แห่งนี้คือสถานที่เก็บรักษา ดาริยาเยนู Daryaye Ner หรืออาจแปลได้ว่า ทะเลแห่งแสงสว่าง ที่เป็นเพชรสีชมพูขนาดมหึมาน้ำหนักประมาณ 182 กะรัต ดาริยาเยนูถือเป็นหนึ่งในเพชรสีชมพูจิไรที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีการค้นพบ โดยมีตำนานสืบเนื่องจากพระราชวังของจักรวรรดิโมกุลในอินเดียไปจนถึงห้องราชาภิเษกของกษัตริย์เปอร์เซียที่นี่ยังมีมงกุฎปาลาวี ซึ่งเปล่งประกายด้วยเพชรไข่มุก และมรกตนับพันเม็ดงานชิ้นนี้ถูกสร้างขึ้นในปี 1926 โดยได้รับแรงบันดาลใจจากมงกุฎโบราณของราชวงศ์ซัสซานิด คลังอัญมณีแห่งชาติตั้งอยู่ภายในธนาคารกลางของอิหร่าน โดยตู้นิรภัยแห่งนี้ทำหน้าที่ทั้งเป็นพิพิธภัณฑ์ และเป็นเสาหลักด้านการเงินของชาติสมบัติเหล่านี้ที่ถูกรวบรวมมาตลอดหลายศตวรรษ และถูกโอนเป็นกรรมสิทธิ์ของรัฐในปี 1937 โดยต่อมามีบทบาทในการค้ำประกันมูลค่าของสกุลเงินอิหร่าน เนื่องจากอัญมณีหลายชิ้นมีลักษณะเฉพาะและไม่สามารถมีอะไรมาทดแทนได้ผู้เชี่ยวชาญจำนวนมาก จึงกล่าวว่ามูลค่าที่แท้จริงของคลังอัญมณีแห่งชาติของอิหร่านนั้น ไม่อาจประเมินมูลค่าได้แม้ประชาชน จะสามารถเข้าชมตู้นิรภัยได้แต่มันก็มีข้อจำกัดอย่างเข้มงวด ผู้เข้าชมต้องผ่านการรักษาความปลอดภัยหลายชั้นภายในธนาคารกลางของอิหร่าน และสามารถชมคอลเลกชันได้เฉพาะผ่านการนำชมเท่านั้น โดยห้ามนำโทรศัพท์กระเป๋าและกล้องเข้าไป ภาพโมนาลิซาที่ถูกขโมยไป การโจรกรรมเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ไม่ใช่การสูญเสียครั้งใหญ่ครั้งแรกของพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ทุกวันนี้ภาพวาดโมนาลิซาถือเป็นภาพที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกแต่การโจรกรรมเมื่อกว่า1ศตวรรษก่อนต่างหากที่ทำให้ภาพโมนาลิซากลายเป็นจุดสนใจของสาธารณชน ในวันจันทร์ที่ 21 สิงหาคม 1911 วินเชนโซ เปรูจาสามารถเดินเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ซึ่งปิดทำการในขณะนั้น และเดินออกมาพร้อมกับผลงานชิ้นเอกของดาวินชีการโจรกรรมของเขาแทบไม่ต้องเตรียมการใดๆมากนักแต่กลับสร้างความฮือฮาอย่างมาก เมื่อพบว่าเกิดการโจรกรรมขึ้นตำรวจก็เริ่มการสืบสวน และพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ต้องปิดทำการเป็นเวลา1สัปดาห์แต่ภาพวาดโมนาลิซานั้นกลับหายสาบสูญไปนานกว่า 2 ปีมีรายงานว่าฝูงชนหลั่งไหลไปยังพิพิธภัณฑ์ลูฟร์เพียงเพื่อชมพื้นที่ว่างเปล่าที่เคยแขวนภาพวาดภาพนี้ ในเวลาต่อมาภาพวาดโมนาลิซาถูกพบอีกครั้งในวันที่ 10 ธันวาคม 1913 เมื่อเปรูจาถูกจับหลังจากนำภาพไปมอบให้กับอัลเฟรโด เจรีพ่อค้าโบราณวัตถุในเมืองฟลอเรนซ์การโจรกรรมครั้งนี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยฝีมือคนในโดยพบว่าเปรูจาซึ่งเป็นแรงงานผู้อพยพชาวอิตาลีเคยเป็นผู้ติดตั้งประตูกระจกที่ใช้ปกป้องผลงานชิ้นเอกชิ้นนี้ เขามีชุดสีขาวแบบเดียวกับที่พนักงานของพิพิธภัณฑ์ลูฟร์สวมใส่ และรู้วิธีที่ภาพวาดถูกยึดติดกับกรอบ